บริการรับส่งฟรีทำดีด้วยใจครับ ใครทำใครได้ 14 กรกฎาคม 2560 เวลา เที่ยง 5 นาทีผมอยู่ตรงนี้นะครับ จุดข้าราชวรดิต เจอผมเรียกใช้บริการได้นะครับกอไก่บอใบไม้ 9118 นครปฐม เพียงคุณมากราบพ่อ แล้วก็ยินดีให้บริการรับส่งฟรี กอไก่บอใบไม้ 9118 นครปฐมครับ เจอผมเรียกใช้บริการได้นะครับ เจอรถไม่เจอตัวผม โทรตามได้นะครับ 098 092 979 5884 092 979 5884 ครับ หรือ 087 337 1119 087 337 1119 ยินดีให้บริการนะครับ รับส่งฟรีทำดีถวายพ่อครับ
Ở đây có xe buýt này.
ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ยินดีให้บริการ